ค่ะที่ตั้งชื่อร้านว่ามานีมีนานะคะก็เพราะว่าร้านของเราเป็นบรรยากาศร้านอาหารกลางทุ่งนา เป็นคอนเซปต์ของเราเป็นอร่อยฟินกินกลางทุ่งค่ะแล้วก็อยากให้ ทุกๆคนที่มาเที่ยวกันเนี่ยได้ทานอาหารอยู่กลางบรรยากาศที่สวยงามในวิวทุ่งนาเราก็เลยมีตั้งชื่อว่ามานีมีนาด้วยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ของเราจะเป็นนา ซะส่วนใหญ่เลยตกแต่งเราจะสไตล์แบบว่าอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยนั่งแล้วนึกถึง ต่างจังหวัดเลยค่ะ feel ต่างจังหวัด feel country เลยว่านั่งแล้วแบบนึกถึงบรรยากาศที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นสไตล์ซุ้มสไตล์กระท่อมค่ะแล้วก็กระท่อมของเราแต่ละกระท่อมเนี่ยก็จะมีชื่อด้วยหมดทุกกระท่อมเลย ค่ะคอนเซปต์ก็คือจะ เป็นสไตล์ลูกทุ่งเลยค่ะ ที่ร้าน จะมีทั้งในส่วนของคาเฟ่นะคะคาเฟ่ด้านในก็จะมีทั้งเครื่องดื่มของหวาน เค้ก honey toast พวกนี้ค่ะเครื่องดื่มทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นมีหมดเลยค่ะแล้วก็ถ้าในส่วนของอาหารเนี่ยมีทุกประเภทเลยเพราะว่าเราอยากให้ตอบโจทย์ลูกค้าสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าอาหารเราจะมีตั้งแต่อาหารไทยอาหารอีสานสเต็ก ของทานเล่น ถ้าใครมาที่มานีมีนาแล้วต้องมาทานเลยเนี่ยก็จะเป็น พวกยำส้มตำค่ะส้มตำของเราก็คือแบบน้ำปลาร้าเราเด็ดนัวมากค่ะแล้วก็ถ้าเป็น ในของครัวร้อนเนี่ยใครมาส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งหมูกรอบทอดน้ำปลาหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะสามชั้นคั่วพริกเกลือพวกนี้ค่ะใช่แล้วก็อาหารที่หาทานได้ ไม่ค่อย มีตามทั่วไปหาทานได้ยากหน่อยมีที่เราเนี่ยก็คือจะเป็นยำผักกูดแล้วก็เมนูหนึ่งแนะนำเลยค่ะร้านอื่นหาไม่ได้แน่นอนก็คือเมนูกุ้งซ่าเดี๋ยวต้องไปลองดูนะคะว่ากุ้งซ่าเป็นยังไง คือเราอยากให้ลูกค้ามาทานได้ ทุกคนทานกลับมาแล้วกลับมาซ้ำอีกคือตั้งแต่ราคาอาหารจานเดี่ยวก็มีราคาไม่แพงหรือจะมาทานแค่อยากมาดื่มน้ำดื่มกาแฟแล้ว take away แล้วถ่ายรูปเล่นตามจุดต่างๆของเราเราก็ยินดีเลยค่ะร้านของเรานะคะชื่อมานีมีนาอยู่ พัทยากลางค่ะอยู่เส้นซอยเข้ามาในซอยเนินพับหวานค่ะเลยวัดสุทธาวาสเข้ามาเลี้ยวขวาใกล้ๆหมู่บ้านช้างก็จะเจอเลยค่ะ ค่ะร้านเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปอยากดูเมนู อยากดูรูปภาพเมนูรายการอาหารต่างๆของเราเนี่ย inbox เข้ามาสอบถามได้เลยใน Facebook มานีมีนาคาเฟ่แอนด์อิตาลีค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ